ราคาทองคำก็แกว่งตัวในกรอบค่อนข้างชัดเจนนะครับ กรอบ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ ตอนนี้ราคาก็ย่อกลับมาใกล้ๆกลางกรอบเหมือนเกือบจะเท่าราคาเมื่อวานเลยนะ เมื่อวานมันอยู่ประมาณ หนึ่งเก้าห้าห้า ใช่ไหมนะที่เราเข้าไปใครเข้าไปก็น่าจะเอาไปปล่อยแถวๆหกห้ากับเจ็ดสิบกว่าๆได้แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ใช้กลยุทธ์เดิมนะครับ ก็มารออาจจะมารอ หนึ่งเก้าห้าห้า เหมือนเดิมก็ได้นะครับ จะรับสามไม้สองไม้ก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่แนะนำให้แบ่งเป็นหลายๆไม้นะครับ แล้วก็ต้องเหลือไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ก็แนวรับเราก็มี ห้าสี่สาม หลุด สามสิบ stop loss นะครับ เพราะแปลว่ามันจะกลับมาเล่นในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความเสี่ยงที่นักลงทุนรับได้เลยแล้วกันนะครับ ถ้ารับความเสี่ยงได้มากก็อาจจะเนี่ยอาจจะมารอ หกสิบ ก็ได้นะ ก็เข้าไปเลยสามไม้ก็ไปรอปล่อย เจ็ดแปดเก้า นะครับ หรือรับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยอาจจะมารอรับต่ำ ห้าสิบ นะครับ ก็เนี่ยอาจจะมารับแถวแถว สี่สิบ นะครับ แล้วก็ปล่อยเนี่ย ห้า หก เจ็ด อะไรก็ว่าไปนะครับ คือบวกสิบไปเลยนะ คือช่วงนี้มันไปไหนไม่ได้ไกลหรอกครับ